การทำตัวหนังสือในรูปแบบวงกลมกันนะคะ นี่เหมาะมากสำหรับการทำโลโก้ต่างๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ เครื่องมือ Ellipse Tool นะคะ อันที่สาม เสร็จแล้วก็กดชิปค้างไว้นะคะ แล้วเราก็ทำเป็นวงกลมเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น stroke นะคะ เราก็จะได้วงกลมนะคะ เสร็จแล้วคลิกขวานะคะ เลือกอันที่สามนะ Type on a path to นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปตรงนี้นะคะ มันจะทำ มันจะให้เราทำการพิมพ์นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ข้อความอะไรก็ได้นะ หรือว่าโลโก้ที่เราอยากทำเนาะ อันนี้ส้มจะยกตัวอย่างนะคะอ่า อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ต่อไป ให้เพื่อนๆกด Command C นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ Command F นะคะ เพื่อทำการ Copy แล้วก็เอาวาง เอาวางไว้ที่จุดเดิมนะคะ เราจะทำการ Copy ในส่วนของตัววงกลมเนาะ เสร็จแล้วให้เราทำการใช้เมาส์ตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นลูกศรอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ลากมา ลากให้มันออกมา แล้วก็หมุนหมุนนะคะ หมุน มันก็จะได้ตัวหนังสืออยู่ข้างล่างเนาะ อ่า ทีนี้ต่อไปนะคะ ตัวหนังสือมันยังกลับด้านอยู่ เราจะทำการปรับนะคะ โดยการไปที่ Type นะคะ แล้วก็ Type on a path เสร็จแล้วเราเลือกตรงนี้นะคะ Type on a path option นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปกดตรงนี้นะคะ Flip เลือก Align to Path เป็น Center นะคะ ปึ๊บ อ่า แล้วก็กด Preview แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราทำการกลับมาหมุน สังเกตได้ว่าตัวหนังสือจะอยู่ในแนวเดียวกันแล้วนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ทำการพิมพ์ในส่วนที่เราอยากได้นะคะ อาจจะเป็นอ่า ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางได้นะคะ เนี่ยมันจะมีอยู่สอง สอง layer เนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันข้างบนเหมือนเดิมค่ะ เราก็ปรับเนี่ยให้ลูกศรเป็นโค้งๆแล้วเราก็ปรับอย่างนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถทำการเลือกฟอนต์ได้นะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเราจะทำการเลือกฟอนต์เนาะ อ๋อ ขอโทษค่ะ อ่า ผิดนะ เลือกฟอนต์เราก็ไปที่ character นะคะ แล้วก็เราก็เลือกฟอนต์ที่เราเราชอบอะทุกคน ลองไล่ ไล่ดู เดี๋ยว อันนี้เป็นตัวอย่างที่ส้มจะทำนะ ปึ๊บ เนี่ย พอตัวหนังสือมันใหญ่ปั๊บ เราก็เนี่ยนะคะ คลุม ดับเบิลคลิกคลุมนะทุกคน แล้วก็ ให้เปลี่ยนเป็นอักษรอยู่ประมาณสักตามที่เราต้องการเนี่ย สักเท่าไหร่ดี เก้าสิบ อ่า อย่างตัวนี้เหมือนกันนะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็คลุม เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ eyedropper จุ่มนะคะ แล้วก็กดได้เลย มันก็จะทำการคัดลอก อ่า ตัวฟอนต์อยู่นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนี่เราก็จะได้แล้วนะคะ ตัวหนังสือกลมๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ อาจจะเอาเป็นโลโก้ของเราไว้ตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ ทำการ ใช้ Ellipse Tool อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วาด ปรับตรงนี้ให้เป็นสโตรกนะคะ เนี่ย แล้วก็ตกแต่ง ทำการตกแต่ง ปรับเส้นซะหน่อยนึงให้เป็นสัก หนาขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเราก็จะได้ตัวตัวหนังสือที่อยู่ในรูปแบบของวงกลมแล้ว เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ